ไปสถานอากาศบางปูครับผมลงสถานีไหนครับ
เคหะค่ะ หกสิบสองบาทค่ะ
สแกนจ่ายครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ kee savoy Channel วันนี้เราจะพาทุกคนนั่ง BTS จากสถานีสยามไปสถานอากาศบางปูเป็นทั้ง How to การเดินทางแล้วก็เที่ยวพาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ BTS สยามนะครับทุกคนเห็นไหมฮะสถานที่ที่เราจะไปคือการเคหะปลายทางเลยนะครับผมชานชาลาหนึ่งการเคหะนะครับผมเห็นไหมฮะ ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสถานีการเคหะบ่ายโมงสี่สิบห้าใช้เวลาราวประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะทุกคนด้านล่างนี้ก็จะเป็นรถต่อไปบางปูนะทุกคนมีรถให้เลือกเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รถสองแถววินมอไซค์ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อรถด้านล่างกันนะครับผม let's go ไปบางปูเท่าไหร่ครับ
สิบบาทสิบบาท
สิบบาทใช่ไหมจากนี่ไปบางปูกี่โล
สิบกว่า
สิบกว่าโลสิบนาทีก็ถึงแล้ว โอเคทุกคนพอนั่งรถสองแถวมาแล้วเขาก็พาเรามาจอดลงฝั่งนี้นะส่วนบางปูจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็น how to ไว้นะให้เดินข้ามสะพานลอยเพื่อที่เข้าสู่สถานตากอากาศบางปูฝั่งโน้นนะผมเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่สถานตากอากาศบางปูนะตอนนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งคนบรรยากาศดีมากดูท้องฟ้านะฮะวันนี้เราจะพารีวิวบรรยากาศที่นี่นะครับผมนกนางนวลจะตัวใหญ่ขนาดไหนจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินตั้งแต่ทางเข้าเลยนะผมทางเข้าก็จะมีป้อมยามรอพอนะครับผมคอยตรวจสอบ safety ปลอดภัยนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับว่าสถานอากาศบางปูแห่งนี้นกนางนวลอพยพมาที่นี่ไม่ได้มีทุกฤดูนะครับผมหนึ่งปีจะมีสักครั้งหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็สามารถรับชมคลิปนี้ไปพร้อมด้วยกันนะครับผมนี่นะฮะใครที่จะเอารถยนต์ส่วนตัวมาลานจอดรถค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะครับผม ด้านหน้านี่ก็จะเป็นคล้ายๆกึ่งตลาดนัดนะฮะแต่ว่าน่าจะเปิดในช่วงยามเย็นนะนี่นะฮะก็จะมีไส้กรอกฮอทดอกต่างๆนะครับผมทั่วไปนะมีไอศครีมด้วยนะผมเห็นไหมนี่นะฮะมะม่วงนะครับผมเห็นไหมมะพร้าวต่างๆนะก็อย่างที่บอกฮะแนะนำให้มาช่วงเย็นนะครับผมเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสะพานสุขตานะครับผมโอ้โหทุกคนขนาดอากาศร้อนก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะมาเที่ยวกันนะผมเห็นไหมฮะอากาศร้อนไม่ใช่ปัญหาสำหรับนักท่องเที่ยวแต่อย่างใดไม่ใช่อุปสรรคนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดเช็คอินที่นี่นะผมเป็น signature นะใครมาแล้วต้องมาถ่ายรูปที่นี่กับนกนับหมื่นๆตัวเดี๋ยวดูตรงนี้กันฮะเขาดูอะไรกันเป็นป่าชายเลนอะไรต่างๆนะบรรยากาศร่มรื่นนะฮะตรงนี้นะครับผม ผมเดี๋ยวเราจะเดินชมวิวตั้งแต่โซนนี้จนไปถึงท้ายโซนนู่นเลยนะผมอันนี้ก็จะมีป้ายบอกนะห้ามจับนกนางนวลโดยเด็ดขาดแล้วก็ห้ามให้อาหารบนพื้นถนนนะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะใครที่จะให้อาหารนกนะห้ามให้บนท้องถนนมันน่าจะทำให้สกปรกนะ โอ้โหด้านหน้านี้ก็จะเป็นกลุ่มนกนางนวลนับหมื่นตัวโอ้โหสวยมากอ่ะตัวใหญ่ๆเลยนะผมเดี๋ยวเราจะเดินใกล้ๆกันนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปตรงที่เอาไม้มาปักๆนะเพื่อให้นกนางนวลมาเกาะตรงนั้นนะใครที่มาในยามเย็นหรือค่ำคืนนะผมจะเห็นนกมาหลับมานอนอยู่ตรงนี้เห็นตอไม้ตรงนี้ไหมฮะผมอันนี้บรรยากาศจริงๆเลยนะผม โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยไม่ว่าจะมากับแฟนครอบครัวหรือมาเที่ยวคนเดียวก็สามารถมาได้อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะมาถ่ายรูปกันนะผมอันนี้น่าจะเป็นชาวมาจากประเทศไหนฮะเป็นไงบ้างสถานที่แห่งนี้
สวยมาก
สวยมากใช่ไหม
ครับผม
อันนี้มาครั้งแรกหรือว่ามาบ่อยแล้ว
มาครั้งแรก
มาครั้งแรกเลยขอบคุณมากครับผม นี่อันนี้ก็เป็นเสียงจากนักท่องเที่ยวนะผมชาวเมียนมานะให้ดูนกใกล้ๆครับ โอ้โห ดู how to การให้อาหารนะ นี่ฮะต้องโยนให้แบบนี้นะผมนี่ก็จะเป็นอาหารนกนะผมห้ามให้อาหารบนพื้นนะผมเพราะว่าเจ้าที่เขาเน้นดูแลความสะอาดอยู่นะผม สามารถให้อาหารกับมือได้นี่นะฮะมาช่วงเย็นนกมันจะเยอะกว่านี้นะทุกคนอันนี้มันน่าจะอากาศร้อนนะครับผมนี่ฮะดูการให้อาหารเขาฮะ นี่ฮะโยนให้แบบนี้เลย
Come on.
ช่วงที่เย็นๆอะไรเงี้ยนกมันจะแน่นกว่านี้ให้กับมือได้เลยนะผมนี่ฮะนี่เดี๋ยวเราดูฝั่งนู้นกันบ้างฮะอันนี้ก็จะเป็นอาหารนกนะทุกคนยี่สิบบาทนะรับเฉพาะเงินสดนะครับผมอันนี้มันเป็น หนังไก่นะอ๋อเขากินหนังไก่ใช่ไหม โอ้โหคนก็กินได้ใช่ไหมพี่ มันเป็นหนังไก่ของนกเลยใช่ไหม
ใส่อะไร
อ๋อแต่ว่าถ้ากินก็ไม่เป็นอะไรแต่มันแค่ไม่อร่อย
ครับ
นี่เราก็ได้อาหารนกมาแล้วนะเป็นหนังไก่นะมีจุดล้างมือด้วยนะผมใครที่แบบอ๋อให้อาหารแล้วมือเลอะอะไรเงี้ยก็สามารถมาล้างมือได้นะผมอ่ะเดี๋ยวเราจะให้อาหารนกดูฮะโอ้โหนกเยอะมากอะลอยว่อนเลยฮะลอยเป็นเป็ดเลยนะผม นกช่วงนกเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถยื่นให้แบบนี้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวโยนให้แล้วกัน โอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็ไม่ถึงกับแย่งกันอะไรนะทุกคนก็แบบแบบชิวๆอ่ะเห็นไหม มีปลาด้วยนะผมเห็นไหมโหนกวินว่อนเลยเห็นไหมสวยมากอ่ะต้องบอกก่อนฮะนี่คือประเทศไทยนะทุกคนย้ำนะฮะนี่ประเทศไทยนะผม เดี๋ยวให้อาหารฝั่งนี้กันบ้างฮะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ใกล้ๆเพื่อที่จะเรียกนกมาใกล้ๆเรานะครับผมอันนี้เสียงนกสดๆเลยนะทุกคนเสียงคล้ายๆเป็ดเห็นไหมนกนางนวลมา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  มาเลยมาเลยมาเลยโอ้โหบินโฉบไปโฉบมาเห็นไหม โอ้โหบางทีก็เกือบจะเฉี่ยวเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะให้หมดเลยนะครับผม เฮ้ยมาดิเนี่ยเนี่ยหนังไก่ตรงเนี้ยเขาโฉบแล้วก็ไปเห็นไหมนี่ฮะโฉบปุ๊บจุ๊บปุ๊บ โฉบไปโฉบไปนะฮะ feel ดีมากทุกคนเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับผมเอ้ยเอ้ยมีนกพิราบแฝงตัวมาด้วยสีดำนี่นะแฝงตัวมานะครับผม เมื่อกี้เราก็อยู่กลางสะพานเดี๋ยวเราจะพาเดินมาโซนนี้กันบ้างนะฮะว่าจะมีอะไรอยู่ภายในอาคารบ้างนะ นี่นะฮะร้านอาหารศาลาสุขใจนะก็คือโซนอาหารนะฮะมีของฝากใครที่จะมาซื้อของฝากเป็นที่ระลึกหรือซื้อใช้เองก็ได้นะครับผมของกินขนมต่างๆนะครับผมเห็นไหมเป็นขนมทั่วไปนะฮะกินปูดูนกเต้นลำย่ำป่าชายเลนนี่ฮะด้านหน้านี้ก็เหมือนมีเวทีการแสดงอะไรด้วยนะผมห้องอาหารนะฮะใครที่อยากจะมาทานอาหารบรรยากาศแบบคลาสสิกนะให้มาทานที่นี่ได้นะก็อย่างที่บอกอ่ะใครที่จะมาบางปูแนะนำให้มาช่วงเย็นนะครับผมเพราะว่ามันจะได้บรรยากาศที่ feel โรแมนติกอากาศดีอะไรเนี่ยมองเห็นจุดชมวิวเมื่อกี้นะที่เราให้อาหารนกเมื่อกี้นะครับผมเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนท้ายโซนของสถานตากอากาศบางปูนะครับผม ใครที่จะมาถ่ายรูปอยากได้รูปที่แบบสวยๆมาได้นะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็นั่งรถสองแถวกลับแล้วนะฮะ รีวิวบรรยากาศบางปูนะครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะผม คลิปหน้าเราจะไปทำคลิปที่ไหน รีวิวสถานที่ไหนก็สามารถ comment มาใต้คลิปได้นะ สวัสดีครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินป่าชายเลนตรงนี้อีกนิดนึงนะผมไหนๆก็มาแล้วจะเก็บภาพบรรยากาศใครที่อาขากลับดูนกเสร็จนะทุกคนก็ยังมีป่าชายเลนให้ดูอีกนะผมเห็นไหมฮะฮะมีต้นไม้ร่มรื่นนะจะสังเกตได้ว่าราวที่เราเดินเนี่ยจะมีราวจับเหล็กทั้งสองฝั่งในโรนก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะผมนี่นะฮะมาเป็นคู่อะไรเงี้ยนะฮะเห็นไหมมีวัยรุ่นมากันแบบมาเดทมาอะไรกันอย่างนี้ก็ได้นะ